ค่ะ ระบบบริการสาธารณสุขนะคะ ก็เรื่อง Growth mindset นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เราจะก้าวไม่ถึงฝันเลยถ้าเราไม่มี mindset ที่แบบ growth อะค่ะนะถ้าทุกคนมัวแต่อยู่ที่เดิมอยู่ comfort zone เนี่ยนะคะ ก็จะระบบบริการเนี่ยเราจะไม่ไปถึงเป้าที่เราตั้งตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ เป้าหมายก็คือคุณภาพที่เป็นเลิศและความปลอดมีความปลอดภัยต่อประชาชนค่ะ ค่ะ ปีนี้นะคะสรพจัด HA ในธีม Growth mindset นะคะ ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราจะได้แนวคิดการพัฒนาคุณภาพบริการที่เป็นธีมของปีนี้นะคะ แปลกใหม่สำหรับการพัฒนาของเราค่ะ
ลงทะเบียนเข้าร่วมงานประชุมวิชาการประจำปี HA National Forum ครั้งที่ ยี่สิบสี่ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ